มีกำลัง ควบคุมธาตุได้
โอ้ ที่ว่าพระบางองค์ท่านภาวนานอนแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะ
ไม่อะไม่นอนเลยบางองค์
โอ้โห
ทำงานทั้งวันทำงานทั้งคืนทำงานอะไรล่ะทำงานทางจิตไง
ครับ
ทำงานแก้ไขชีวิตของตัวเองอะเจ้ากรรมนายเวรที่มันเวียนว่ายตายเกิดผู้มีพระคุณอย่างหลวงพ่อเนี่ยนะท่านบอกข้าทำงานทั้งคืนนั่นแหละ
โอ้
ท่านนอนตีหนึ่งอะ
ครับ
งานข้าเยอะท่านบอก
ทำโอทีด้วย
โอ้โห เราฟังแล้วก็เอ๊ะหลวงพ่อไม่ได้ไปไหนเลย
ครับ
หกโมงก็ออกมา หกโมงเย็นก็เข้าไปหลวงพ่อทำงานอะไรหนัก
ครับ
ทำงานเยอะ โหพอมาเริ่มมาสวดมนต์เริ่มมาฝึกเหมือนท่านนะ
โอ้โห
เริ่มรู้อย่างเงี้ยโอ้โหท่านเป็นโพธิสัตว์
ครับ
โอ้โหงานเนี่ย คนเรียกโลกธาตุเนี่ย
ภาระที่ดีนะ
ทั้งคนทั้งสัตว์ทั้งวิญญาณนะ
ครับ ต้องการความช่วยเหลือ
นี่ คือผู้มีประโยชน์กับตัวเอง
ทั้งหลับทั้งตื่น
ในอนาคตก็เป็นประโยชน์เหมือนท่านละท่านบอก
ครับ
ทนหน่อยก็แล้วกันไหนๆเองก็ มาแล้วท่านบอก ไหนๆก็มาแล้ว อย่าไปสนใจเลยอย่างอย่างอื่นนะฝึกดีกว่าท่านบอก
ฝึกดีกว่า
อย่าไปหาภาระให้กับตัวเอง
ครับ
พวกที่เลี้ยงสัตว์เนี่ยหาภาระ พวกที่สะสมวัตถุนี่ก็ภาระแล้วไปไหนก็ลำบาก ปิดกุญแจก็ไม่ได้ห้องต้องปิดหลายดอกแล้ว โอ้ยอะไรกันนักหนา
อืม
ตายแล้วก็อาจจะไปอยู่ที่ตัวเองติดก็ได้นะ
อืม
ช่วยเหลืออะไรไม่ได้นะพูดถึง
ครับ
โลกนี้ไม่ใช่ของใครเนี่ย ร่างกายยังไม่ใช่ของเราเลย จะเอาอะไรกับทรัพย์สมบัติ อะไรวัตถุต่างๆอะไรพวกนี้ พรุ่งนี้เจอกันที่แพร่ เราจะไปแพร่พวกนี้
ไปแพร่ครับ
ใช่
อ่า
เราจะไปดูถ้ำเรา
ครับ
ถ้ำที่แพร่ วันนี้บอกก่อนล่วงหน้า
บอกล่วงหน้าครับ
แพร่ในอนาคตไปปาดน้ำปาด
ครับ
เลาะๆไปเรื่อยๆแต่ไม่รู้วันไหน
<laughs>
ไปพิษโลก
ครับ
ไปทุกที่ที่มีทาง
ที่มีทาง
ใช่
อืมครับ ก็ยี่สิบ
ในพรรษาเราไม่อยู่ฮะ
เราออกพรร